สวัสดีครับ นี่ผม Jameindy นะครับ วันนี้เรามาสอนดาวน์โหลดในส่วนของตัว Carx Street เวอร์ชัน Android นะครับนะในรอบนี้ทางผู้พัฒนาเขาไม่ได้ปิดนะครับ หลายๆ รอบเขาเป็นนักแข่งมานะครับ บิดบ่อยเหลือเกินนะ ตอนนี้ก็ปล่อยในส่วนของตัว Carx Street แล้วนะครับ แต่ว่ายังไม่ได้เปิดให้บริการใน store ประเทศไทยนะครับเดี๋ยวในคลิปนี้จะสอนดาวน์โหลดนะครับสองวิธีด้วยกันนะครับ วิธีดาวน์โหลดจาก Store นะครับ แล้วก็วิธีติดตั้งจากนอก Store อะไรแบบนี้นั่นเองท่านผู้ชมครับ แต่ให้แนะนำก็คือโหลดจาก Store ดีกว่า เวลามีอัปดงอัปเดตหรืออะไรแบบนี้นะครับ เราจะสามารถอัพได้ง่ายเนาะ <coughs> อย่างแรกเลยท่านผู้ชมครับ ให้โหลด วี พี เอ็น ตัวนี้นะครับนี่ วี พี เอ็น ตัวนี้ที่ผมใช้ประจำเนาะเป็น วี พี เอ็น ฟรีนะครับที่เราสามารถดาวน์โหลดได้เลยนะครับ แล้วทีนี้นะครับให้เราเลื่อนมาเนาะเราจะเลือกประเทศที่เขาเปิดเหมือนเดิมนะครับ ประเทศแรกก็คือรัสเซียนั่นเองเนาะหลังจากเลือกเรียบร้อยแล้วนะครับ มันจะมีเซิร์ฟเวอร์ให้เราเลือกทั้งหมด สาม ตัวอันนี้ต้องลองนะครับว่าอันไหนใช้ได้นะ อย่างเช่นผมเลือกอันกลางนะครับพอเลือกเซิร์ฟเวอร์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ มันจะมีอาจจะมีโฆษณาเด้งนิดนึงนะครับ แล้วก็กด connect นะครับ ก็คือต่อให้เรียบร้อยเลยท่านผู้ชมครับพอต่อเรียบร้อยแล้วนั่นเองท่านผู้ชมครับ มันจะขึ้นแบบนี้เนาะ เป็น disconnect ใช่ไหมครับ แล้วก็ลากด้านบนลงมานะครับ ดูว่ามันต่อเรียบร้อยหรือเปล่า โอเค หลังจากต่อเรียบร้อยแล้วนะครับ จะขึ้น disconnect แบบนี้นะครับ ให้ดึงแถบด้านบนลงมาเนาะ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เปิดใช้งานเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้ให้เปิด Store ขึ้นมานะครับ ไปที่ตั้งค่าก็ได้นะครับ หรืออะไรแบบนี้นะ ส่วนของผมมันกดที่ Store ค้างนะครับ แล้วก็มาตรงนี้เนาะ ไปที่ตั้งค่าแอปพลิเคชัน แล้วก็เลือก Google Play Store นะครับ แล้วก็มาในส่วนของตัวการใช้งานที่เก็บข้อมูลนะครับ ตรงนี้หรือว่า Data หรืออะไรแบบนี้นะครับ กดล้างข้อมูลทั้งหมดเลยเนาะ ประมาณนี้นะครับ หลังจากนั้นทำการเปิด Play Store นะครับ แต่การย้าย Store ตรงนี้เราต้องมี สอง อีเมลเนาะ เราไปที่ Play Store นะครับ อันนี้จะเป็นเมลแรกที่เราเข้าเนาะ ที่เมลที่ล็อกอินครั้งแรกนะครับ อีเมลแรกของเครื่องอะไรแบบนี้นะครับ หลังจากที่เราเข้าได้แล้วท่านผู้ชมครับ ให้เราทำการสลับอีเมลเนาะ เราต้องสมัครเมลใหม่หนึ่งอีเมลนะครับ นี่สลับอีเมลด้านขวาบนตรงนี้นะครับ รูปไอคอนตัว J นะครับ เดี๋ยวผมสลับแป๊บนึง หลังจากสลับไอคอนเรียบร้อยแล้วนะครับ เห็นป่ะครับ มันจะเป็นรูปตัว O เนาะ เพราะว่าเปลี่ยนอีเมลแล้วนะครับ ให้เรามาเช็คตรงนี้เนาะ ตรงพรีเมียมนะครับ ว่าสกุลเงินเปลี่ยนหรือเปล่านะครับ ถ้าสกุลเงินเปลี่ยนนะครับ แสดงว่าเราย้าย store สำเร็จนะครับ แบบนี้นะครับ อ่า เป็นอ่าสกุลเงินของทางต่างประเทศแล้วเนาะ ทีนี้นะครับ ให้ทำการค้นหานะครับ คา นะครับ X Street นะ มีคนพิมพ์อยู่แล้วนะ เพราะว่ากำลังมาแรงนะครับ นี่เจอแล้วนะครับ ถ้าถามว่าตัวนี้เป็นของจริงหรือเปล่านะครับ เอาให้ชัวร์ก็คือเข้าไปนี่เลยนะครับ Carx Street นะครับ แล้วดูนะครับว่ารายชื่อเกมของเขาเป็นเกมฮิตๆจริงๆหรือเปล่านะครับ เกมที่ต้องดูดาวน์โหลดนะแบบนี้นะครับ คืออันเนี้ยของแท้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทีนี้เราทำการดาวน์โหลด เลยนะครับ อ่ะ ให้เลือกอันบนเนาะ แล้วก็ทำการตกลงนะครับ หลังจากที่ตัวเกมทำการดาวน์โหลดนะครับ ให้มันขึ้นสัก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ เราจะตัด วี พี เอ็น ทิ้งเพื่อความเร็วในการดาวน์โหลดเนาะ รอแป๊บหนึ่งนะครับ ให้ตรงนี้ขึ้นเปอร์เซ็นต์ก่อน หลังจากขึ้น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ ให้ดึงแถบด้านบนลงมาเนาะ ทำการปิด วี พี เอ็น นะครับ ตัดการเชื่อมต่อเลย ทีนี้นะครับมันก็จะดาวน์โหลดเร็วขึ้นนะครับขึ้นอยู่กับความเร็วของอินเทอร์เน็ตของแต่ละท่านนะครับถ้าต่อ วี พี เอ็น มันก็จะเป็นความเร็วเน็ตของ วี พี เอ็น นั่นเองมันจะช้าหน่อยโอเคครับผมก็ดาวน์โหลดเรียบร้อยแล้วนะครับสามารถเข้าเกมได้เลยเนาะต่อมานะครับผมให้มาตัวนี้นะครับผมดาวน์โหลดตัวนี้นะครับ เอ พี เค เนาะสำหรับตัวนี้นะครับบางทีก็จะเป็น เอ็กซ์ เอ พี เค นู่นนี่นั่นนะครับผมแต่แอปที่ใช้ติดตั้งจริงๆก็ใช้ตัวนี้นะครับนี่ เอ พี เค Combo Installer นะครับแนะนำให้ท่านมีติดเครื่องไว้เลยเนาะส่วนเรากด install นะครับตัวนี้นะครับก็ขึ้นอยู่กับมือถือของแต่ท่านนะครับว่าเอาไฟล์ไว้ตรงไหนส่วนใหญ่ของผมจะอยู่ที่ดาวน์โหลดเนาะแล้วก็เลือกนะครับนี่ครับอ่า Carx Street นะครับกดโอเคเนาะนะแล้วก็ทำการรอแป๊บหนึ่งอันนี้ขึ้นอยู่กับความเร็วมือถือของแต่ละท่านนะครับแต่ตัวเนี้ยมีข้อเสียก็คือถ้าสมมติว่าตัวเกมอัปเดตนะครับถ้าไฟล์มันไม่อัปเดตนะครับก็อาจจะไม่สามารถอัปเดตได้เนาะจริงๆมันต้องเป็นติดตั้งนะครับแต่ผมเพิ่งลงเกมจาก Play Store ไปใช่ไหมแล้วก็กดตัวนี้ด้านขวาเลยนะครับไม่ต้องแปลกใจนะปกติของท่านถ้ายังไม่ได้ลงเกมนะครับจะขึ้นมาติดตั้งของผมลงไปแล้วมันอาจจะอัปเดตไฟล์อะไรทำนองนี้นั่นเองท่านผู้ชมครับหลังจากนั้นเราก็รอแป๊บหนึ่งนะครับตัวนี้เนาะพอเรียบร้อยนะครับจะขึ้นหน้าตาประมาณนี้นะครับไม่มีปัญหาอะไรเนาะสำหรับตัวนี้นะครับกดโอเคไปก็ได้โอเคครับผมเข้าเกมดาวน์โหลด patch นู่นนี่นั่นเรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้จะสมัครหรือว่าจะเข้าเล่นแบบไม่สมัครอันนี้แล้วแต่ท่านผู้ชมเนาะผมเข้าเล่นแบบไม่สมัครแล้วกันนะครับสมัครไม่ได้ยากนะครับนี่ครับผม Carx Street เวอร์ชัน Android นะครับยังมีอาการกระตุกอยู่เลยนะสำหรับมือถือผมที่ใช้ในส่วนของตัว Snapdragon แปดแปดแปดท่านผู้ชมครับเนี่ยผมไม่แปลกใจเลยนะทำไมเขาแบบปล่อยมาช้านะเพราะว่าดูนี่นะครับผมเออยังมีอาการกระตุกอยู่นะโอ้โหชนแบบสุดจัดเลยนะ ดูครับอือหือใช้ได้ใช้ได้นะแต่ยังมีอาการกระตุกต้องรอปรับแต่งอีกสักระยะหนึ่งนะครับในส่วนของตัวนี้นะคิดว่าก็ต้องต้องรออีกสักพักหนึ่งนะครับมุมกล้องล่ะอืมโอเคอยู่นะครับแต่ iOS น่าจะสวยกว่าเนาะถ้าทำแบบนี้นะครับแต่ต้องรอดูต่อไปว่า Android เขาจะ Optimize ในส่วนของตัวกราฟิกให้ดูอลังการขนาดไหนนะตอนนี้มันกระตุกนะครับยังไม่ได้สามารถปรับอะไรนะเพราะว่าเปิดขึ้นมาก็จะเป็นแบบนี้เลยโอเคครับผมนะตอนนี้เราก็อยู่ในบรรยากาศตัวเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากหลุดช่วง prologue ที่ให้เล่นรถคันหรูๆช่วงแรกเนาะอันนี้จะเป็นบรรยากาศกราฟิกในมือถือ Android Snapdragon แปดแปดแปด ที่เปิดกราฟิกสุดแล้วนะครับแต่ว่าตัวภาพผมว่ามันยังไม่สุดนะอันนี้มือถือผมมันเปิดสุดแล้วมันได้แค่นี้นะเออไม่รู้จะมีสุดกว่านี้อีกหรือเปล่านะครับนะเหมือนทาง iOS จะสวยกว่าเลยนะครับในความรู้สึกนะตัวแผนที่นะครับก็เหมือนเดิมนะครับแน่นอนนะครับมาพร้อมภาษาอังกฤษเลยนะครับแต่ตัวเกมยังไม่ได้เปิดให้บริการในตัวประเทศไทยเนาะแล้วเดี๋ยวจะมีเมืองอื่นๆเปิดเพิ่มเติมอีกนะในอาณาจักรอื่นๆโอ้โอ้ my god คือตอนนี้ใครรอใครตีนะครับได้เล่นแล้วนะเวอร์ชัน Android นะครับอ่าดูมุมกล้องกันสักเล็กน้อยท่านผู้ชมครับ ไอ้มุมกล้องในรถนะ ภาพมันออกเบลอๆนิดนึงเนาะอาจจะปิดเปิดฟังก์ชันเบลออะไรแบบนี้ผมก็ลองแล้วไม่ไม่หายเท่าไหร่ นะเดี๋ยวลองวิ่งไปเล่นในส่วนของตัวโหมดการเล่นสักนิดนึงนะครับสีม่วงๆตรงนู้นเลย ไปกันนะครับเกมนี้เป็นเกมแข่งรถที่หลายๆคนรอคอยครับผม รอกันเยอะจริงๆเลยนะแล้วก็ตามที่เขาบอกนะเปิดปลายปีแม่งเปิดวันสุดท้ายเลยนะสามสิบเอ็ดเดือนสิบสองโอ้โหแม่งชนอีกแล้วชนอีกแล้ว <laughs> เนี่ยเดี๋ยวผมแข่งสักรอบหนึ่งนะครับไม่มีเด้งไม่มีอะไรแล้วนะครับเหมือนใน iPad ผม นี่ครับกด next ไปเลยโอเคเนาะ นี่ครับมาแข่ง <coughs> นี่รถคันเริ่มต้นนะ นี่ครับ เป็นไงพ่อหนุ่ม อือหือ แบบพอเล่นเรื่อยๆแล้วแบบ easy เลยนะครับแต่ว่าต้องบอกอย่างนี้นะมันยังมีอาการกระตุกเวลาที่เจอรถเยอะๆนะครับตอนที่ผมเล่นช่วง prologue ทุกท่านจะเห็นนะว่าอ่ามันจะมีการกระตุกอยู่เดี๋ยวผมลืมดูทาง <laughs> อ่ะวิ่งกันต่อครับคือเกมนี้มันจะมีอาการกระตุกเป็นระยะระยะนะครับบางทีที่แบบเจอรถสวนกันเยอะๆหรืออะไรแบบนี้นะครับเหมือนช่วงต้นที่มันเป็นขับรถหรูๆอะไรแบบนี้ผมก็ยังเจออยู่นะ โอเคไปผิดทางเฉย เลี้ยวก่อนเส้นชัยนะ เป็นไปได้ยังไงท่านผู้ชม โอเค เอาเป็นว่าใครที่สนใจก็ลองดูกันได้เลยในส่วนของตัว Carx Street เวอร์ชัน Android ครับสำหรับวันนี้ก็ฝากท่านผู้ชมไว้เพียงเท่านี้นะครับขอให้มีความสุขในปีใหม่กันทุกคนนะครับสวัสดีครับ
เพื่อนๆพี่ๆท่านใดสนใจเติมเกมมือถือนะครับวันนี้มาแนะนำในส่วนของร้านจอนชาวไร่นั่นเองถูกและดีและปลอดภัยนะครับมีเกมมากมายหมดจะเป็น Tower of Fantasy Genshin Impact อาร์ เอ็กซ์ Undecember Roblox แล้วก็มีเกมอื่นๆอีกมากมายเลยร้านจอนชาวไร่นะครับใครไปใช้บริการอย่าลืมบอกมาจากช่อง Jameindy ด้วยนะครับ